มีสักตัวไหม อุ้ยสองตัวครับ สองตัว ดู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  โอ้ยเขาสองตัวสวยด้วยตัวใหญ่แล้วครับนี่ ดันง่ายได้ขนาดนี้เลยไม่ธรรมดานะครับนี่ เฮ้ย ออกมาอย่างเงี้ย สวัสดีครับตาแจ็คพาลุยพาทุกคน มาดู แงบกบแต่เช้าครับ เดี๋ยววันนี้หลังจากดูแงบเสร็จจะพาทุกคน ไปทำแงบดักกบไว้ใช้งานเอง แต่จะลงทุนแค่สิบห้าบาทสิบห้าบาทซื้อสายเคเบิลแต่ว่าอุปกรณ์ทั้งหมดทั้งมวลตาแจ็คเก็บมาจากถังขยะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นหมานกันครับ โอ้ย อยากเงียบกบแต่เช้าครับนี่ มีสักตัวไหม อุ้ยสองตัวครับ สองตัว ดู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  โอ้ยเขาสองตัวสวยด้วยสวยสวยสวย มึงมึง หลังแรกหลังแรกหมานหลังแรกหมาน สองสองตัว กบใส่งามครับนี่ ใส่งามครับใส่งามใส่งามครับ ดีครับดูครับดูดูดูเหยื่อเหม็นครับ เอฟเอฟเอฟ ครับหลังนึงครับ <laughs> สองตัวสองตัว สักตัวไหมสักตัวไหมหลังนี้สักตัวไหม หลังนี้ก็มี ตัวนึงตัวนึงตัวนึง นี่ ครับ ปู ไม่ใช่กบปู ไปก่อนไปก่อนปูปู <laughs> โอ้ยสภาพหลังนี้สภาพครับนี่ครับดันออกครับ ดันออกเลยว่าห้อยงูเขามากิน ดูครับดูมันดูมันนี่ครับ เฮ้ย ง่าเปิดเลย เสียดายหลังนี้ นี่ครับสภาพ ดันง่าออกเสืออ่ะ อุ้ย น่าจะตัวใหญ่แล้วครับนี่ ดันง่าได้ขนาดนี้เลยไม่ธรรมดานะครับนี่ เฮ้ย เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปครับ ตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ แจ๋ว โอ้ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับช่วงหน้านี้เป็นช่วงข้าวกำลังตั้งท้องก็ ที่เด็ดๆเลยก็จะหนีไม่พ้นเหยื่อเป็น ที่ ส่วนใหญ่แล้วก็ใช้ลูกปลาหมอครับลูกปลาเข็งน้อยครับดิ้นตุ๊กตุ๊กตุ๊กปล่อยดิ้นในนี้แล้วก็สับเหยื่อ ที่เป็นปลาสดสักนิดนึง ให้มันออกกลิ่นคาวๆสักนิดนึงนั้นได้ผลดีแต่สูตรเหยื่อเหม็นนี่ก็ ยังก็ใช้ได้อยู่ครับแต่จะได้ผลจริงๆก็น่าจะเป็น ช่วงฤดูหนาวหรือว่าฤดูที่เขาเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วหาแหล่งน้ำที่เป็น บานเฮาเอิดบวกตองลองแต่งแหล่งครับพี่น้องครับผม ใส่ได้เลยครับหมานครับเพราะฉะนั้นแจ็คใส่ ทุกปีก็อุ้ยเข้าแทบทุกหลังครับปีนี้ก็ รอช่วงหน้าหนาวอยู่ครับแต่ลองเอามาใส่ดูก็ได้ผลครับได้ผลลองไปทำดูครับ นี่คลิปหน้าจะพาทุกคนทำอันนี้ไว้ใช้งานเองอันนี้ตาแจ็คทำเองเมื่อหลายปีที่แล้วนี่นี่ครับวัสดุ ก็ซื้อแต่สายเคเบิลมาครับนี่ สิบห้าบาทได้สองร้อยตัวแล้วก็แต่จะใช้ท่อห้านิ้ว แล้วก็ ขนาด สามนิ้วครึ่ง ส่วนอันนี้ก็ อันนี้เก็บมาเหมือนเดิม <laughs> อันนี้ก็เก็บมาตามถังขยะเยอะแยะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าตาแจ็คจะพาทำครับ อ่ะ ขอบคุณทุกๆการรับชมครับทุกคนครับสวัสดีครับ